Feel It Feel Idea by Post It สนับสนุนโดยจัดชีวิตให้ง่ายขึ้นกว่าทุกวันด้วยผลิตภัณฑ์ Post It
เอาละทางนี้เลยครับทางนี้เลยคุณผู้ชมครับเห็นเจมมาพร้อมกับ Post it ผู้สนับสนุนใจดีที่จัดเกมกระตุ้นไอเดียให้กับน้องๆโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต
แหมไม่ต้องเหลไม่ต้องหันครับมาดูมาแจมกันได้เลยนะครับ
น้องๆคนไหนครับที่มาเล่นเกมกับพี่เนี่ยจะได้ Post it เอาไปใช้ทั้งเทอมเลยนะขอเชิญทั้งสองทีมหน่อยครับ เกมที่เราจะเล่นวันนี้ครับ Color Bar มหาสนุก
น้องๆทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องจัดเรียงกระดาษสีที่ปนกันอยู่นี้ให้กลายเป็นแถบสีทีมไหนทำได้เร็วกว่าชนะไปเลยครับ
ผู้ชนะเอาไปใช้ทั้งเทอมเลยครับกับ Post it นั่นเองส่วนผู้แพ้เนี่ยเอา Post it แปะหัวโอเคลุย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยบัฟฟาโลจะนำมันจะชนะแล้วแล้ว แล้ว แล้ว ยัง ได้ผู้ชนะแล้วครับได้กับทีมบัฟฟาโลโฟร์นั่นเอง ทีมผู้ชนะจัดการทีมแพ้เลยครับผม ส่วนทีมผู้ชนะครับเอา Post it ไปใช้กันทั้งเทอมเลยครับ ได้ Post it ไปเยอะแยะขนาดนี้รู้ไหมครับว่า Post it เนี่ยเอาไปทำอะไรสร้างสรรค์ได้อีก
เพราะตอนนี้ครับมีกิจกรรมท้าให้โพสต์ให้โดนกับ Post-it ที่ให้น้องๆครับได้ร่วมประกวดเขียนคำพูดเด็ดๆโดนๆบน Post-it ประกอบภาพถ่ายจะซึ่งจะฮาจะวลีเด็ดก็ส่งได้ครับ
ที่ facebook.com/3mthailand ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ครับใครนะครับที่ชอบเขียนคำพูดเด็ดๆโดนๆก็มาโพสต์กันเยอะๆนะครับ